ขอบคุณครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่มนตรีศรีนินนะครับ นายกสมาคมชาวสวนมะม่วงไทยจากนครราชสีมาครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกับพี่มนตรีถึงเรื่องการทำเกษตรแปลงใหญ่เกี่ยวกับสวนมะม่วง แล้วก็ปัญหา การส่งออกในช่วงโควิด -19 สวัสดีครับพี่มนตรีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อยากให้พี่เล่าถึงว่าประสบการณ์ทำสวนมะม่วงของพี่เนี่ยทำมานานหรือยังครับ
ครับการทำสวนมะม่วงผมนั้นนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่ 30 แล้วครับ
ครับ
ก่อนหน้าที่จะมาทำมะม่วงนะครับทำสวนมะม่วงนั้นก็ทำพืชไร่เขาเรียกว่าพืชล้มลุก
ครับ
ซึ่งก็มีปัญหาเรื่องรายได้และความไม่แน่นอนความแห้งแล้งอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ก็เลยจึงเปลี่ยนวิธีคิดมาทำพืชสวนก็จับที่ทำสวนมะม่วงตั้งแต่ปี
ครับ
2532 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
ครับ
นะครับแล้วก็มาริเริ่มทำการส่งออกไปต่างประเทศ ครั้งแรกในปีพ.ศ. 2545 ที่ประเทศญี่ปุ่นครับและหลังจากนั้นก็ขยายตลาดมาเรื่อยๆก็จะเป็นประเทศเกาหลีใต้โซนยุโรปนะครับทางประเทศรัสเซียและก็ทางประเทศจีนและอื่นๆด้วยครับ
ครับ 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 อยากให้พี่เล่าให้ฟังว่าพี่เข้ามาอยู่ในนโยบายของเกษตรแปลงใหญ่ของกรมส่งเสริมการเกษตรได้อย่างไรครับ
ครับการที่เข้ามาในสู่ เรื่องของแปลงใหญ่ของกรมส่งเสริมการเกษตรนั้นก็มีที่มาที่ไปคืออย่างนี้ครับคือทางกรมส่งเสริมการเกษตรอยากเห็นเกษตรกรนั้นผลิต
ครับ
คุณมะม่วงให้ได้คุณภาพในเกรดของการส่งออกจึงได้มีนโยบายเอาส่วนเล็กๆส่วนน้อยๆมารวมกันเป็นแปลงใหญ่นะครับซึ่งจะทำให้เกิดเรื่องของการสร้างคุณภาพขึ้นได้เพื่อให้ตลาดสามารถเชื่อถือได้จึงเกิดการรวมตัวขึ้นมาเป็นเกษตรแปลงใหญ่
ครับ ครับ ครับ
และนำเกษตรกรที่เป็นสวนต่างๆมารวมตัวกันเพื่ออบรมให้ความรู้นะครับในการทำมะม่วงให้ได้คุณภาพเพื่อตอบสนองตลาดต่างประเทศ
อืม ครับ
ซึ่งก็เป็นไปด้วยดีครับตอนนี้เราก็สามารถสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือให้กับตลาดต่างประเทศได้เป็นอย่างดีเนื่องจากว่าแปลงใหญ่นั้นนะครับก็จะมีเกษตรกรมารวมตัวกันในการอบรมให้ความรู้แนะนำการทำคุณภาพเพื่อการส่งออกนะครับไม่ว่าจะเป็นสีผิวที่สดสวยงดงามรสชาติที่หวานหอมที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยที่เราต้องการเห็นให้ผู้บริโภคนั้นยอมรับได้ครับ
ครับ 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 ถือว่าดีกว่าเราทำคนเดียวแน่นอน
ดีกว่าครับอย่างหนึ่งก็จะมีงบส่งเสริมจากทางกรมส่งเสริมการเกษตรเข้าไปช่วยสนับสนุนให้เกษตรกรได้มีทุนที่จะทำดำเนินการได้
ครับ ครับ
อาจจะเป็นโรงคัดบรรจุหรืออะไรต่างๆที่ทางกรมส่งเสริมได้ นำเสนอเข้าไปให้เกษตรกรได้มีทางเลือกครับผม
ครับ แล้วมะม่วงส่วนใหญ่เนี่ยที่เราปลูกเนี่ย พันธุ์ที่ส่งออกเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์อะไรบ้างพี่
ส่งออกเลยนะครับใหญ่ๆเลยครับหลักๆก็จะเป็นน้ำดอกไม้สีทองนี่ครับ
ครับที่เห็นที่มาโชว์อยู่
อย่างที่สอง ใช่ครับน้ำดอกไม้สีทองครับ
ครับ ครับ
อย่างที่สองนั่นก็จะเป็นพันธุ์มหาชนก
ครับ
ครับอย่างที่สามก็จะเป็นพันธุ์โชคอนันต์นะครับหลักๆ3สายพันธุ์ที่ส่งออกไปต่างประเทศในเวลานี้ครับ
ครับ ครับ ก่อนหน้าที่จะมีปัญหาโควิด -19 เราส่งออก กิโลกรัมละ เท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นในฤดูกาลช่วงนี้ครับประมาณเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ
ครับ
เขาจะอยู่ในราคาที่ประมาณ 40-50 บาท
ครับ
ครับต่อกิโลกรัมที่ส่งออกหน้าสวนนะครับหรือที่กลุ่ม
ครับ ครับ
แต่วันนี้หลังจากโควิดเกิดขึ้นมาเนี่ย มะม่วงเกรดส่งออกเราไม่สามารถส่งออกได้
ครับ
เนื่องจากสายการบินทุกสายการบินหยุดหมด
ครับ
ทางบกก็มีปัญหา
อืม
เกษตรกรจึงไม่สามารถขายผลผลิตของตัวเองที่ในสวนได้ณขณะนี้ครับ
ครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าขายบริโภคในประเทศเราจะขายอยู่กิโลกรัมละเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ขายในอัตราที่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของราคาส่งออกครับ
ครับจาก45บาทก็จะเหลือประมาณ20กว่าบาท
กับเหลือ 20 บาทถึง 30 บาทครับที่ขายณขณะนี้อยู่ที่ขายทางด้านออนไลน์อยู่ครับ
ครับ ครับ ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยได้เข้ามาช่วยเรื่องของการค้าออนไลน์บ้างไหมครับพี่
ช่วยครับโดยมีการประชุมกันที่ผ่านมานี้ทางกรมส่งเสริมกันเนี่ยว่าต่อไปนี้ในเมื่อส่งขายออกต่างประเทศไม่ได้
ครับ
ก็เหลืออีกหนึ่งวิธีคือการขายทางด้านออนไลน์หรือขายตรงส่งถึงผู้บริโภคถึงบ้านเพราะฉะนั้นกรมส่งเสริมจึงมีนโยบายตรงนี้ลงมาว่าจะเปิดตลาดออนไลน์ให้กับกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ตามจุดต่างๆของแต่ละจังหวัดที่เป็นกลุ่มเกษตรกรทั้งแปลงใหญ่และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีอยู่ครับ
ครับ ครับ ครับก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการจัดจำหน่าย
ใช่ครับ
ครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ย การส่งออนไลน์เนี่ยมัน พวกเราเนี่ยถือว่าไม่คุ้นชินใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นคิดว่าเป็นตลาดใหม่ของเกษตรกรก็ว่าได้นะครับบางกลุ่มอาจจะมีความพร้อมอยู่บ้างในด้านการบรรจุภัณฑ์หรือว่าวิธีการต่างๆแต่บางกลุ่มยังไม่คุ้นเคยตรงนี้ก็ทำไปด้วยความแบบว่ายังไม่มีความมั่นใจเท่าที่ควรแต่ก็มีความแบบว่าพยายามเรียนรู้ไปในตัวว่า
ครับ ครับ ครับ
ต่อไปนี้นะครับผมเชื่อว่าตลาดใหม่ๆที่จะเข้ามาคือตลาดออนไลน์ที่จะสร้างตลาดอีกช่องทางหนึ่งให้กับเกษตรกรชาวสวนม่วงไทยครับ
ครับ ครับเพราะว่าสมาคมชาวสวนมะม่วงไทยเนี่ยมันมีอยู่พื้นที่อยู่ทั่วประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ 23 จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับทั้งหมดก็
ครับ
ถ้าเป็นแปลงใหญ่ 92 แปลงนะครับประมาณพื้นที่ก็ประมาณ
ครับ
60,000 กว่าไร่
ครับ
นะครับ 4,000 กว่าครอบครัว
ครับ
แล้วก็ยังมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่อยู่ภายใต้ลงทะเบียนจดทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมนี้จำนวนอีกจำนวนมาก
ครับ
ที่อยู่ในของสมาคมนี้ทั้งหมด 58 กลุ่มด้วยกันครับ
ครับโอ้โหถ้ามีถึง58กลุ่มนี้เราก็ไม่ต้องกลัวว่า สินค้าจะไม่ได้รับภายใน2วัน3วันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าท่านที่อยู่ใกล้กลุ่มไหนนะครับถ้าดูเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมแล้วท่านก็สามารถจิ้มไปที่กลุ่มของท่านกลุ่มที่ใกล้ตัวที่สุดที่จะสั่งของมาบริโภคที่บ้านได้เลยครับ
ครับ ครับ ครับราคานี้จะต่างจากการไปรับซื้อที่สวนไหมฮะ
ราคาต่างครับเพราะว่ามันจะมีค่าขนส่งบ้างเล็กน้อยนะครับค่าขนส่งทางไปรษณีย์
ครับ ครับ
ค่าบรรจุภัณฑ์
ครับ
ค่าแรงพนักงานคนงานบ้างก็จะบวกอยู่ในนั้นแต่ก็ไม่ถือว่าไม่สูงมากนะครับ
ครับ ครับจะตกอยู่ประมาณกิโลกรัมละเท่าไหร่ครับถ้าคร่าวๆเอาคร่าวๆ
ก็ถ้าคิดเป็นกล่อง5 โลก็อยู่ประมาณ300 กว่าบาท
300กว่าบาทนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ใช้ช่องทางทางออนไลน์แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ใช้แล้วครับณขณะนี้ก็ใช้อยู่หลายๆกลุ่มที่มีความพร้อมณขณะนี้นะครับ
ครับ ครับ
หลายหน่วยงานเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มเกษตรกรหรือเปิดเว็บไซต์นะครับหรือว่าเปิด
ครับ
ช่องทางขายแล้วก็นำออเดอร์ลงมายังกลุ่มเกษตรกรเกษตรกรก็บรรจุภัณฑ์ลงกล่อง
ครับ ครับ
ส่งตามรายชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ส่งตรงส่งถึงบ้าน
ครับ
โดยผ่านการส่งทางไปรษณีย์ครับ
ครับแต่จากที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปรับซื้อที่หน้าสวนแต่พอเรามาส่งทางช่องทางทางออนไลน์ทางไปรษณีย์ทางเคอรี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้สินค้า
ใช่ครับ
แบบเหมือนกับว่า พอไปถึงมือแล้วเขาจะรับประทานทันที
ครับ
มันอาจจะเปรี้ยวมะม่วงเพราะว่าเขาไม่ได้ดูข้างกล่องที่บรรจุภัณฑ์ไว้ว่าเขียนไว้ระบุว่ารับประทานได้วันไหนพี่ลอง
ใช่ครับผมว่า
อธิบายตรงนี้หน่อยครับ
ณขณะนี้นะครับคนไทยที่ผู้บริโภคที่อยู่ทางบ้านน่ะ
ครับ
ยังไม่คุ้นเคยหรือคุ้นชินกับการบริโภคมะม่วงเกรดส่งออก
ครับ
ที่ส่งตรงส่งถึงบ้าน
ครับ
โดยเฉพาะมะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นมะม่วงที่มีสีเหลืองตั้งแต่ยังลูก เล็กๆอยู่
ครับ
แล้วก็เหลืองจนลูกแก่เก็บเกี่ยวได้
ครับ
ที่เหลืองไม่ได้หมายความว่าสุกนะครับเหลืองด้วยสายพันธุ์ของเขานะครับเพราะฉะนั้นผู้บริโภคที่อยู่ทางบ้านต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่า
ครับ
มะม่วงเมื่อเหลืองแล้วไม่ใช่สุกถ้าจะรอให้สุกนะครับสังเกตที่สีผิวของมะม่วง
ครับ
จะมีสีเหลืองส้ม
ครับ
นะอย่างที่หนึ่งนะครับดูสี
ครับ
ผิวของมะม่วงเนี่ยจะเหลืองส้มหลังจากเก็บเกี่ยวจะอยู่ประมาณ
ครับ
5-6 วันถึงจะ สุกงอมทานได้พอดีและทางกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับทางเราก็จะให้เขาระบุวันบริโภคที่ข้างกล่อง
ครับ ครับ
เขียนเอาไว้ว่าสมมุติว่าอย่างกล่องเนี้ยนะครับเก็บมาเมื่อวานนะครับก็อีกประมาณสัก6วันทานได้ก็จะมาประมาณวันที่26 นะครับ 26ทานได้เขียนไว้ที่หน้ากล่องหรือข้างกล่อง
อ๋อครับ ครับ
เพราะนั้นผู้บริโภคเนี่ยควรดูตรงนั้นนิดหนึ่งว่าวันบริโภควันที่เท่าไหร่แล้วก็บริโภคตามนั้นจะได้รสชาติที่อร่อยมากที่สุดครับ
ครับ ครับเพราะว่าที่ปัญหาที่เกิดตอนนี้คือว่าเขาสั่งวันนี้อีก2 วันสินค้ามะม่วงไปถึงมือปอกรับประทานเลย
ครับ ปอกรับประทานเลยครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ครับแล้วก็จะมาบ่นว่าเราแต่ว่าเขาไม่ได้ดูข้างกล่องที่ว่าเขียนว่าอีกวันให้รับประทานได้วันที่ 26ครับ
ถูกต้องครับ เพราะหลายท่านก็บอกว่ามะม่วงเหลืองแล้วน่าจะทานได้แล้วก็ไปเอามีดปอกเลยจริงๆแล้วต้องดูอย่างที่ผมบอกครับดูสีผิวดูวันบริโภคที่ข้างกล่องครับ
ครับ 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 อยากให้พี่ ประชาสัมพันธ์สินค้าเกรดพรีเมียมให้สำหรับคนที่นั่งดูรายการอยู่เนี่ยว่าถ้าจะสั่งซื้อยังไงแล้วก็ช่วยอุดหนุนสินค้าไทยยังไงครับ
ครับก็อยากให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับที่ดูรายการนี้อยู่นะครับ ก็ช่วย สั่งตรงส่งถึงบ้านนะครับของชาวเกษตรชาวสวนมะม่วงไทยทั่วไทยที่มีอยู่ณขณะนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งมีมากมายหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ก็ดีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็ดีนะครับที่อยู่ภายใต้ของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับซึ่งมีเว็บไซต์อยู่นะครับก็เปิดดูตรงนั้นแล้วก็สั่งตรงส่งถึงแต่ละกลุ่มได้นะครับเพื่อได้ของที่มีเกรดพรีเมียมเกรดส่งออกนะครับส่งไปรับประทานถึงบ้าน
ครับ อืม
โดยที่ทางเกษตรกรเนี่ยจะรักษาคุณภาพเป็นอย่างดีในการส่งถึงบ้านของท่านครับ
ครับอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะให้พี่พูดถึงนโยบายของกรมที่เข้ามาช่วยตอนนี้ถือว่าดีไหมฮะ
ก็ถือว่าดีมากครับณขณะนี้คือเปิดช่องทางการขายให้กับเกษตรกรอีกหนึ่งช่องทาง
ของกรม ครับ ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเกษตรกรชาวสวนนั้นก็ค่อนข้างจะเครียดเนื่องจากว่าไม่มีตลาดส่งออกไม่มีตลาดภายในประเทศ
ครับ ครับ
ไม่มีตลาดข้างเคียงนะครับแต่เมื่อทางสมาคมได้ร้องขอทางกรมส่งเสริมให้ช่วยทำประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นเพื่อให้ผู้บริโภคภายในประเทศได้รับรู้ว่า สวนที่ได้มะม่วงคุณภาพที่มีอยู่ในประเทศไทยมีจำนวนมาก
ครับ
ที่ท่านสามารถสั่งไปทานที่บ้านได้เนี่ยมีจำนวนอย่างมากมายกรมจึงได้ทำโครงการนี้ขึ้นมา
ครับ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับชาวสวนมะม่วงไทยณขณะนี้ครับ
ครับ ไม่จำเป็นว่าต้องไปซื้อที่ปากช่อง
ไม่จำเป็นครับ
โคราชครับ
มีกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ภายในประเทศทั้งแปลงใหญ่และก็กลุ่มวิสาหกิจ
ครับ
มีทั้งหมด 23 จังหวัด
ครับ
นะครับท่านสามารถดูตามนั้นได้เลยตามเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมครับ
คือใกล้ที่ไหนซื้อที่นั่น
ใช่ครับ
ครับทั้งหมดก็คือ เรื่องของมะม่วงแปลงใหญ่แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่มนตรีศรีนินมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ